ถ่ายทำไม
บ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปตลาดน้ำอัมพวาให้ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกกันแล้วนะคะ มา test กล้อง GoPro 10
ไป ส้มโอ
ไปอ่ะโล40 บาท ก่อนได้
ครับ มีมะพร้าวด้วยนะ ทำเองด้วย ไอศกรีม
กินละมุดกันไหมลูก ละมุดป่ะเนาะถุงละ30 บาท
ถุง30 บาท เฮ้ยเรือมีพายเรือออกมาเรื่อยด้วย
เมื่อยแน่
กินอะไรดีครับ
ไม่รู้ว่าอยากกินไปหมด
มีหมามาเที่ยวตลาดน้ำ เนี่ยมุมนี้ที่เขาถ่ายรูปไปปะ เอา นี่ครับ
นี่นะคะตลาดน้ำอัมพวา
เป็นยังไงอะ
เนี่ยนะ
ขายอะไรไม่รู้ หอยทอดอ่ะ เออชนแล้ว
อ๋อเหรอ สวยมาก
อะไรสวย
วิวฉัน มาทุกช่อง
ร้อนไหม
ไม่
ไม่ร้อน
ไม่แล้วเนี่ย
ไปกันดีกว่าปะ เดินตากแดดเล่นสนุกไหม
อ๋อ
เอาร้อนแล้วไม่เข้าไปร่มอ่ะ
นั่งเรือไหม
ฮะ
นั่งเรือปะ นั่งทำไม
เมื่อยไง เมื่อยก็เลยต้องนั่งเรือ
อะไรดี
เขาบอกก๋วยเตี๋ยวเรือไม่มีน้ำตกเห็นปะมีแต่น้ำคลองครับผม
จะกินไหมล่ะ
มีเบียร์ด้วยนะ
เฮ้ย เรากินอะไรหิวยัง
ฮะ
หิวยัง
อยู่แล้วครับ ไปลงมาดิ ไม่ลงน้ำไปดิ
คนเยอะจัง
อันนี้มานั่งคุยไม่เน้นขาย
คนเยอะ
รอมาแล้วนี่มีก๋วยจั๊บด้วยนะ
รับปากเอาไว้ไหน อะไรนะรับปากเอาไว้ไหน
มะม่วงดีกว่า
เฮ้ย ร้านนี้เด็ดเหรอ โอ้อินก๋วยเตี๋ยวหมู
อุดหนุนยายวะ ดูกำลังทำอย่างขมักเขม้น
อะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมู
คนเพียบ
อร่อยเหรอ
มีร้านเดียว น่ากินส้มโอกันสบายไม่ต้องขายแดกเองได้ เดี๋ยวไม่เห็นบ้าบินหลายร้านแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่
ส้มโอนี่ยิ่งเยอะเลย นี่หอยทอดผัดไทยเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นก่อนเรายังดูไม่ทั่วเลยฝั่งนู้น
ใช่
เป็นไงครับ
หิวข้าว
กินอะไรอะวะเนี่ย
ข้าวแห้งข้าวต้มก๋วยจั๊บเส้น
ฟ้าหลังกินได้ไหมพริกเกลือ
หมูไป
เดี๋ยวกินนี่เสร็จจะไปกินนู่นต่อข้าวเหนียวมะม่วงกำลังทำ อันนี้น่าจะเป็นของไกด์
ของกัน
ใช่เหรอ
ข้าวต้มแห้ง
เหรอ อ๋อข้าวต้ม ข้าวต้ม ก๋วยจั๊บกินแล้วนะ หลังจากกิน ของข้าวกันเสร็จ มะม่วง เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยทำไมต้องทำตาปิด หวานขนาดนั้นเลย โอ้หวานตาปิดเลย
กลับบ้านกันเถอะ
บ๊ายบาย